ดีครับวันนี้เราก็จะมาอัด Two Piece กันนะครับ คนเห็นชื่อผมตรงนี้ไหม มันมีชื่อ ต้องดูใกล้ๆนะครับ ในชื่อผมใน Roblox นี้ แล้วดูคุณอาซิมตอนนี้ไปชื่อใครแล้ว อาซิมครับคนสร้าง Two Piece ตอนนี้เขาได้ออกไปแล้วครับเป็นชื่อผมเองฮ่าฮ่า เพราะว่าผมได้ครองเกมนี้แล้วไงครับ แต่ก็ไม่เสมอไปหรอก เพราะผมไม่ได้แอดมา ไม่ได้มาหมายถึงไม่ได้ ครองอำนาจ มานะครับ หรือไม่ได้อำนาจที่จะพิมพ์คำสั่งนู่นสั่งนี่มา ผมก็แค่เป็นคน สร้างร่วมเท่านั้น คนต้องเชื่อเห็นขนาดนั้นแล้ว แหกตาดูดีๆ ไงครับกำลังรีโหลดอยู่ ฮ่าฮ่า ดูครับแค่หัว7,300,000ฮ่าฮ่า ผมก็เคยครอบครองอาวุธในตำนานด้วย นั่นคือ ง้าวเด็กช่าง มองสิครับ ด้วยตำนานที่คุณอาจจะไม่รู้ง้าวเด็กช่าง นะครับเด็กช่างจะเรียกมันว่า ง้าว ผมได้ครอบครองมาแล้วแต่ตอนนี้มันหายไปไหนไม่รู้ อยู่ดีก็ตาย ใครมันบงอ่อนนี่ เดี๋ยว โอเคครับ ได้เลย ขอ reset character ก่อน เอาแบบนี้ใช่ไหม ได้เลยจัดให้3ไฟกระพริบ เดี๋ยวเนี่ยมันช้าเกินไปไหม คงไม่ช้าหรอกครับ เป็นไงอ่ะแอดมินลงน้ำแล้วไม่ตายครับ ยังรอเลยนี่ มันจะมีบั๊กบางครั้งหน่อยนะครับ ฮ่าฮ่าแอดมิน I am admin ล้อเล่น ผมไม่ใช่แอดมินหรอก ผมไม่ได้ครอบครองอาวุธอะไรทั้งนั้นนะครับผมใช้โปรแกรมหนึ่งเว้ย แล้วทุกคนเห็นชื่อผมใช่ไหมปรากฏอยู่ตรงผู้สร้าง มันคือเรื่องหลอกลวงฮ่า ตอนนี้เน็ตผมก็ช้ามากแดดีแดขอน้ำ เน็ตมันแหลกไงมันแหลก เฮ้ยเดี๋ยวนะมันแหลกเกินไปไหมนี่ โอเคมาแล้วครับ แล้วผมได้ครอบครองอาวุธในตำนาน ผลไฟอเวเกน โอเค ไฟอเวเคนใครอยากได้ก็บอกผมได้นะครับ เป็น friend กับผม add ผมมา ชื่อก็ให้อยู่นะครับ1 2 3โอเคมา กันต่อ ออกมานะครับผมจะไปฆ่าก๊อตให้ดูว่าก๊อตมันฆ่าง่ายขนาดไหน เดี๋ยวก๊อตหายไปไหนวะ เอาดับโยควายไป ไม่ตายเหรอบังอาจอย่างดี เฮ้ยเดี๋ยวติด บังอาจนะไอ้นี่นี่ กับคนที่เทพที่สุดในเซิร์ฟ ที่ไม่ใช่แอดมิน ดากอนเหรอ คนเชื่อไหมว่าผมสามารถเอามีเลธรรมดา ไปต่อยกับมันได้ เฮ้ยเดี๋ยวลงมาก่อนเฮ้ยผมบัก ติดบักคลิปแล้วไง หมัดธรรมดานะครับ ต่อยกับมันมันใกล้ตายแล้วผมใช้หมัดธรรมดาได้ไง เจ้ามังกรเกก้าดีไง แดดีเดียไปมังกรตกสร้าง ฮ่าฮ่าเด็กเทพนี่ แต่ผมไม่ได้มีเจตนาจะบูลลี่ใครนะครับ ก็แค่ ผมก็แค่ทำเล่นๆผมก็อย่าขอโทษเขานะ เฮ้ยแต่ ไผวะนี่ ไผออร่าโจโจ้งั้นหรือ ไม่เห็นออร่าโจโจ้เลย ฮะ มึงมีเจตนาจะมาบูลลี่เหรอ บูลลี่งั้นเหรอ จะมาตีได้ไง แต่ก็แค่โชว์อาวุธให้ดูแล้วนะ คนดีในสังคมครับ วันนี้ผมก็จะไปตามหาผลปีเสิร์ชนะครับ มีรูบี้น้อยมาก ทางผมปีศาจอเวเกนนะครับ ผมจำได้ว่าผมเคยใช้ผลสายฟ้าอเวกอยู่ เนาะ อีกไม่นาน โอ้ my god ทำไมเฮ้ยหนังสือคุณเห็นไหม แค่แป๊บเดียวเองนะครับ หนังสือฮาคีบุ๊กนะครับ ใครมาเอาถ้าใครอยู่ในเซิร์ฟผมอะ เซิร์ฟ นี้ก็เอาได้ ตรงนี้มีไหม not มี ไม่มีเลย โอเค ดูผมเปิดแสงทำไม เปลืองแบบนี้ โอเค ผมก็ตามหาแล้วนะ ว่าไปคนใกล้ตายเอ้ย เราก็จะไปเกาะไหนดี เฮ้ยอย่าลัดเว้ย โอชิปแล้วไง บินขึ้นไป เขาจะบูลลี่เราไหม ลองไปถาม ว่า ขอผลหน่อย เดี๋ยวมันบักเปล่านี่ โอ้โหโอ้โห ไปบอกเขาดูว่า F please ทำเป็นคนโง่นะครับ F please no ก็ F please F please เราโชว์ให้ดูว่าเรามีอะไร ถ้าเขาเป็นคนดีเขาก็จะให้ครับ เขาคงไม่ให้เราหรอก ขอมาดิ ทำผมไม่ได้ขู่นะครับผมก็แค่โชว์ให้เขาดู ไม่เหรอ ผมไม่ได้มีจิต เฮ้ยเอาจริงดิ ไม่ดิ depressing ความ depressing จะไม่หายไป เมื่อ การ ยังตีอีกเหรอ ขนาดยังพิมพ์ไม่เสร็จยังตีเลย มันบ้าที่ไหนวะ จะโดนแบบโดนแกงหรือไง ตบก็ตายเลยนะดู ก็ ยังกลัวก็ยังกลัว แค่นี้ฮะ เอาไงไอ้กระปูเอ้ย นี่เหลือคนดีในสังคม แค่พูดว่า sorry ก็แค่นั้นเองแต่บอกไม่ นี่ก็ต้องถูกแกง ต้องถูกแกง แกงอย่างหนักเลย ไอ้คนนี่นี่ คนบ้าในสังคม ตายไปซะ ถ้ายังไม่บอกขอโทษนะ แกตายฮ่าฮ่า ไอ้คาโปเอ้ย ผมไม่ได้มีเจตนาจะมาแกล้งนะครับแต่เขาไม่ใช่คนดี เฮ้ย จะแกล้งเหรอ มันไม่ค่าหรอก แอดมินผมขอร้องเถอะอย่าแบนผม และอย่า แฮ็ก และอย่า แบนไอดีผมด้วยนะผมขอร้องเถอะคุณอาซิมผมแค่ทำเล่นๆขอร้องเถอะคุณอาซิม please นะคุณอาซิมจะมาเจอคลิปนี้ โอเค ทีนี้ผมก็จะรีบอัดนะครับรีบไป โอเค ต่อมา ผมก็ไปอัด แล้วก็ไปหาผลปีศาจก่อนนะครับ มัน มี2ผลที่ได้ผลเอาเวกมี3ผลที่ผมได้มาแล้วผลเอาเวกที่ผมเคยใช้นะครับ ผลไฟเอาเวก ผลสายฟ้าเอาเวก แล้วผลสุดท้ายผลน้ำแข็งเอาเวก เรียกว่าผลไหนดีสุดผมก็คิดว่าผลสายฟ้า ที่ควรใช้และ ผลไฟนะครับผมแนะนำผลไฟมากกว่า ผลสายฟ้ามันก็ฟาร์มดีนะแต่เรื่องการเดินทาง ไม่ดี ผมไม่สามารถฆ่าไฟเออร์แมนได้ แต่ก่อนผมจะใช้ อื่นในการฆ่านะครับ ผมจะใช้จินเท่ ดูแค่คอมโบเดียว เข้าไปขนาดนี้แล้วอะ คุณคิดดู ผมจะฆ่าให้มันได้ กดรัวๆ เฮ้ย ผมขอโทษคุณ ผมไม่มีเจตนามาฆ่าคนเล่นนะครับ เฮ้ย โอเค ผมฆ่าไม่ได้ ผมก็ทำให้ดูไปแล้ว ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับ บาย ไว้เจอกันนะครับ